สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันวันนี้มาเบิ้งก้อยมาเบิ้งกุ้งเต้นนะคะพี่น้องนี่ค่ะ สับบักพริกน้อยใส่ ตะไคร้ หอมผักชีนี่ค่ะพี่น้อง ปาดกุ้งเต้นคือแซ่บนี่ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินกุ้งเต้นนำกัน ใส่บักกอก
หวดหนาวลง
ใส่บักกอก หวดบักหนาวลง หวดบักหนาวลงปะเนี่ย น้ำลายแตก เอาบักกอกใส่น้ำบ่ ใส่บักกอก
ใส่สองหน่วย
ใส่บักกอกใส่สองหน่วย ขอโทษนะคะ กุ้ง ขอโทษเด้อ
เอาขอโทษ
ขอโทษกุ้ง
แต่ว่าที่เอากุ้งเต้นไป เป็นที่ด้วย
ขอโทษจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเอาใส่เปลือกไปแล้วนะใส่เลยเป็นยาโอ้ใส่ประกอบพี่น้องเบิ้งกว่า แซ่บแซ่บ พุ่นน่ะ
เปรี้ยว
ใส่มะกอก ใส่ข้าวคั่วใส่พริกผง พุ่นน่ะ
มันจะลงหลาย
ใส่พริกผงน้ำเด้อค่ะพี่น้อง ฝีมือน้าแดงค่ะวันนี้สามีน้องเตือนใจค่ะ ก้อยกุ้ง เฮ็ดกุ้งเต้นค่ะพี่น้อง เฮ็ดกุ้งเต้น
ปลา
น้ำปลาแดกใส่บ่ น้ำปลาประมาณ1 ทัพพีหรือครึ่งทัพพีค่ะพี่น้อง น้ำปลาครึ่งทัพพี
ผงนัวอยู่ไหน
ผงนัว ใส่ผงนัวน้ำ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยผงนัวค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วเห็นบ่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วน้ำเด้อค่ะพี่น้อง โอ้บัดเนี่ย แซ่บก้อยกุ้งอะแซ่บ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  น้ำลายแตกเลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินก้อยกุ้งน้ำกันโอ้ สุดๆเลยค่ะ คุณนะเต้นโดงเดงโดงเดงอยู่คุณนะ
ปลาร้าพอดีเนี่ย
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ตุลากันค่ะ
ปลาร้าหายไปหมด
ปลาล่าเบิดดิ ปลาล่าเบิดเดี๋ยวปลาล่าไปเอามา
ยกยอกันเนี่ยอันปลาร้าเนี่ย
เอาใส่รส ปลาร้าน้องเตียนใจเฮ็ดเด้อค่ะแซ่บนะ โอเค คุณนะ ใส่ปลาร้าลงไป2 ทัพพี แซ่บนัวแล้วบัดนี้ ถึกกินปลาร้าพร้อมหอมๆพี่น้องมากินน้ำกันนะคะ สุดยอดเลยค่ะ
ชิมชิมชิม
ชิม ชิมแซ่บบ่นะแดง
เอาละเบิด ตอนนั้น
เบิดตอนนั้น
บ่ได้แซ่บแต่จะว่า
ปาดปุ่นน่ะ เบิดตอนนั้นบัดเนี่ย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจพุ่นน่ะ
ปีนี้
บาด
เอาแล้วเลกุ้งกินเนี่ย
พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะน้าแดงค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยคนเฮ็ดแก้วไอ้กุ้งค่ะน้าแดง เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวรีวิวให้ FC ดูคลิปสั้นก่อน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ